ทดลองกินคอลลาเจนตัวดังของยาย่าทั้งหมด เจ็ด วัน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไออีกแล้วนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้ไอก็จะมาทดลองกินคอลลาเจนตัวดังของยาย่าทั้งหมด เจ็ด วันกันนะคะ มาดูกันว่าใน เจ็ด วันนี้ผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เห็นเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนเขามีนวัตกรรมเป็นคอลลาเจนที่เห็นผลที่สุดในตลาดตอนนี้ด้วย ก่อนอื่นนะคะไอก็จะพามารู้จักกับเจ้าคอลลาเจนตัวนี้ก่อนนะคะ นั่นก็คือเจ้าคอลลาเจนตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนมานาโปคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาเป็นคอลลาเจน stick ค่ะทุกคนเขาก็จะมาในรูปแบบกล่องสีฟ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งพอเปิดมาด้านในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเขาจะเป็นคอลลาเจนที่มาในรูปแบบซองแบบ stick แบบนี้ค่ะทุกคนซึ่งในกล่องนี้นะคะเขามีทั้งหมด สิบสี่ ซองนั่นเองนะคะ อันนี้คือหน้าตาของเขาก่อนไอจะบอกว่าข้อดีของคอลลาเจนแบบนี้นะคะ ก็คือมันเคี้ยวเพลินอร่อยพกพาสะดวกไปไหนมาไหนคือเราสามารถยัดน้องใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ฉีกแล้วก็กินได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ดีมากๆ แล้วตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ดูดซึมดีที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคอลลาเจนพรีเมียมของอาซาฮิประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคนก็คือมั่นใจได้เลยว่าแบบมันพรีเมียมแล้วก็มันดีมากเขามีนวัตกรรม Cell Enhance ที่ได้รับรางวัลจากประเทศสวิตด้วยนะคะ ว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมได้ลึกถึงระดับเซลล์เลย คือมันจะเห็นผลไว สามถึงห้า เท่าเลย คือใครที่แบบอยาก boost ผิวใสเด้งลึกถึงระดับเซลล์ก็คือตัวเนี้ยตอบโจทย์มา มาค่ะทุกคนเดี๋ยวอาจจะแกะกินให้ดูเลยค่ะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราฉีกก่อนนะคะ จะบอกว่ามันกินแบบง่ายมาก แค่ฉีกแบบนี้เองนะทุกคนนี่ รึบ จืดงฉีกใช่ไหม อ่า หรือว่าถ้าใครที่แบบอยากใช้กรรไกรตัดก็กัดตัดได้นะคะทุกคนไอฉีกน่าเกลียดมากเลยนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบคอลลาเจนเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกินเลย อืม ทุกคน จะบอกว่า รสชาติเขาอะเหมือนแบบนมเปรี้ยวกินง่ายอร่อยแบบโอเคมากๆนะคะทุกคนใครที่ชอบกินแบบพวก เจลลี่ชอบกินแบบ วุ้นชอบกินอะไรที่แบบเคี้ยวๆนิดนึงอะจะชอบมากเพราะว่ามันเพลินมากแล้วมันก็อร่อยมากเลย แล้วตัวเนี้ยทุกคนมันพกพาง่ายใช่ไหม คือวันหนึ่งอะเรากินแค่หนึ่งซองพอนะคะ ทุกคนไม่ต้องกินเยอะกว่านี้นะ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปผสมน้ำอะไรต่างๆ ให้ยุ่งยากก็คือหยิบปุ๊บฉีกกินจบเลยนะคะ วันหนึ่งซองหนึ่งพอแล้วแล้วก็ไปกินวันพรุ่งนี้ต่อสารสกัดของเจ้าตัวนี้นะคะ มันก็ดีมากๆเลย คือเขามีแบบพวกพรีไบโอติกด้วยนะคะ ที่เขาจะช่วยแบบเหมือนเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ทุกคนแล้วก็ช่วยแบบเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ก็จะช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหารต่างๆ ด้วยนะคะ ตัวนี้คือแบบเออเขาใส่มาด้วยว่ะ แล้วก็ยังมีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ที่ช่วยชะลอวัยด้วย แล้วก็มีวิตามินซีแล้วก็วิตามิน อี นะคะ ทุกคนที่ช่วยแบบว่าเหมือนลดสิวเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิว ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วตัวเนี้ยเขาก็ยังมีจมูกข้าวที่ช่วยแบบฟื้นฟูพวกผิวที่แบบแห้งๆต่างๆเนี่ยให้กลับมานุ่มชุ่มชื้น ส่วนใครหน้ามันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก เพราะว่าเขามี zinc ด้วยนะคะ ทุกคน zinc เนี่ยมันจะช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ลดการเกิดสิวได้ดีมากๆ คือตัวเนี้ยไอชอบมากเพราะไออยากกินเป็นวิตามินอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกินวิตามินแล้วค่ะ กินตัวนี้เลย อร่อยเคี้ยวง่าย เรียกได้ว่ามีครบจบในตัวเดียวมากนะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวไอโชว์ footage ที่ไอกินเจ้าคอลลาเจนตัวเนี้ยทั้งหมด เจ็ด วันกันนะคะ ไปดูกันว่าผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้นะคะทุกคนก็คือภาพ before after หลังกินคอลลาเจนไปทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ จะเห็นเลยว่าผิวอะของไอดูนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผิวก็แบบดูสว่างขึ้นด้วยพวกฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวก็คือดูดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการขับถ่ายนะคะ ทุกคนไอรู้สึกว่าเออมันขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ ทุกคนไอรู้สึกว่าระบบการขับถ่ายของเราค่อนข้างดี อาจจะเพราะแบบพรีไบโอติกอะทุกคนที่มันช่วยแบบปรับสมดุลในเรื่องการขับถ่ายลำไส้ของเราอะไรเงี้ยไอรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันดีมากๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นผลชัดๆเลยก็คือพวกแบบผมค่ะทุกคนแล้วก็เล็บทุกคนเพราะว่าไออ่ะจะมีปัญหาเรื่องแบบหลังคลอดแล้วก็จะมีผมร่วงใช่ป่ะแต่ว่าตั้งแต่กินเจ้าตัวเนี้ยเจ็ดวันก็รู้สึกได้เลยว่าผมร่วงน้อยลงแล้วก็เล็บแข็งแรงมากขึ้นใครนะคะที่กำลังมองหาคอลลาเจนนะคะก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ manacollagen นะคะทุกคนจะบอกว่ามันเป็นคอลลาเจนที่ไอว่าตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่แล้วก็คนเร่งรีบคนที่ทำงานนอกบ้านต่างๆมากๆนะคะเพราะว่ามันพกพาง่ายอะทุกคนแล้วมันก็แบบดีราคาไม่ได้สูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือแบบเหมือนเราอยากกินตอนไหนก็แค่หยิบออกมาจากกระเป๋าอะทุกคนแล้วก็กินได้เลยไม่หกเลอะเทอะไม่ต้องมาเทอะไรต่างๆให้ยุ่งยากด้วยใครที่อยากได้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะจะบอกว่าหนึ่งกล่องเนี่ยราคาโอเคมากๆเลยคือมีสิบสี่ซองใช่ไหมราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนสามารถหาซื้อกันได้ที่แบบตัวแทนจำหน่ายหรือว่าจะเป็นเพจมานาไทยแลนด์ก็ได้นะคะทุกคนก็คือสามารถแบบ